แจ้งข่าวดีและก็ข่าวด่วนสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ตอนนี้ครม.อนุมัติแล้วค่ะ ท่านสามารถลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้ ในส่วนของการรับเงินช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะ จ่ายในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปไขข้อข้องใจ ในส่วนของการเสียสิทธิ์หรือไม่หากลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ทั้งสิทธิ์บัตรคนจนและสิทธิ์ในส่วนของบัตรทองค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่อง หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน รวมไปถึงคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า วันนี้พุ่งสูงรายวันถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คนเลยนะคะ และยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อย กว่าคน เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนทุกท่านเว้นระยะห่างทางสังคม ไปไหนมาไหนนะคะ ก็ให้ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ใส่แมสทุกครั้งค่ะ แล้ววันนี้นะคะมีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในช่องถึงเรื่องของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าหากมีความประสงค์อยากไปลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเนี่ยค่ะ กับทางสำนักงานประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ลงทะเบียนได้หรือไม่ และจะโดนตัดสิทธิ์ในส่วนของบัตรคนจนหรือเปล่านะคะ และอีกเรื่องนึงก็คือถ้าหากเป็นในส่วนของบัตรคนจนที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว ถ้าหากไปลงทะเบียนรับในส่วนของมาตรา สี่สิบ ของประกันสังคม สิทธิ์ที่เคยได้รับทั้งหมดในส่วนของสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับตรงนี้หรือไม่ เดี๋ยววันนี้ Esan Zap มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมในเรื่องนี้ค่ะ คุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสบายใจได้นะคะ เพราะตอนนี้เพจไทยคู่ฟ้าได้ออกมาประชาสัมพันธ์แล้วก็ไขข้อข้องใจในเรื่องของการสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เสียสิทธิ์ในส่วนของบัตรทองหรือไม่ แล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในเขตพื้นที่ สิบสาม จังหวัดที่มีการล็อกดาวน์นะคะ แล้วก็ทางรัฐบาลเนี่ยมีการจ่ายเงินเยียวยาผ่านสำนักงานประกันสังคมในระบบประกันสังคมและในส่วนของอาชีพอิสระทุกคนต้องลงทะเบียนในส่วนของมาตรา สี่สิบ เพราะฉะนั้นคนที่ถือบัตรคนจนกลัวว่าถ้าไปลงทะเบียนแล้วจะเสียสิทธิ์ในส่วนของบัตรคนจน ซึ่งหลังจากที่มีผู้ประกอบการอาชีพอิสระสนใจสมัครเป็นจำนวนมาก ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ แต่ว่าหลายคนยังคงสงสัย หากสงสัยถ้าสมัครไปแล้วจะเสียโอกาสในการใช้สิทธิ์บัตรทองแล้วก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่ ซึ่งเพจไทยคู่ฟ้าก็ได้ออกมาชี้แจงรายละเอียดตรงนี้ด้วย รวมถึงรองโฆษกรัฐบาลก็คือคุณรัชดาธนาดิเรกนะคะ บอกว่าเรื่องนี้สำนักงานประกันสังคมยืนยันว่าการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ไม่มีผลกระทบแล้วก็สามารถได้รับสิทธิ์เดิมที่ท่านมีอยู่ หรือว่าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ท่านมีอยู่ก็ยังคงได้รับ และยังคงใช้สิทธิ์ในการรักษาพยาบาลร่วมกับบัตรทองรวมทั้งได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆที่เคยได้รับเหมือนเดิมค่ะ แต่สิ่งที่เพิ่มก็คือสิทธิ์ที่ได้รับในส่วนของการทดแทนจากการขาดรายได้ เมื่อท่านเจ็บป่วยหรือว่า สิทธิ์ไปที่ประโยชน์ต่างๆ กรณีเสียชีวิตที่ได้รับในส่วนของค่าทำศพ ห้าหมื่น บาทจากสำนักงานประกันสังคมเพิ่มขึ้นนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมที่อยู่ในเกณฑ์ เก้า อาชีพที่ทางครม.เขาอนุมัติตามกำหนดหลักเกณฑ์เงื่อนไข รวมไปถึงได้กระ ได้รับผลกระทบใน สิบสาม จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ ก็สามารถไปลงทะเบียนรับในส่วนของมาตรา สี่สิบ รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้ค่ะ และประชาสัมพันธ์บอกก่อนนะคะว่าการลงทะเบียนสมัครในส่วนของมาตรา สี่สิบ ไม่ได้สมัครเฉยๆนะคะคุณผู้ชมจะต้องเสียในส่วนของค่าสมัครแล้วก็ค่าจ่ายเงินสมทบรายเดือนให้กับประกันสังคมด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากคุณผู้ชมสงสัยกรณีที่มีคำถามต่างๆ ก็สามารถสอบถาม ในส่วนของผู้ประกันตนหรือว่ารายละเอียดสายด่วนที่ประกันสังคมได้เลยก็คือโทรที่ หนึ่งห้าศูนย์หก เป็น call center ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ